สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เบื่อกันมากหรือยังเอ่ย จากคลิปที่แล้วเลยที่เอ๋เล่าให้ฟังถึงผ้าไหมยกดอกของทางร้านเนี่ยมีกันกี่แบบบ้างนะคะ แล้วปุ๊บวันนี้เอ๋ก็เลยจะนำเป็นหนึ่งแบบของงานผ้าไหมยกดอกที่นำมาวันนี้คือหนึ่งคูณสองเมตร แต่ว่าเป็นหนึ่งคูณสองเมตรที่ทอยก ยี่สิบแปด ตะกอ สามสิบสอง ตะกอแล้วเอ๋เกาะเชิงเป็นดิ้นมาให้พี่ๆเลือกด้วย เป็นแบบนี้เนาะ ยกให้ดูเป็นตัวอย่าง อย่างผืนนี้เห็นไหมเป็นโทนสีม่วง นะคะ เป็นโทนม่วง ตัวที่ยกเนี่ยค่ะ เส้นไหมเป็นสีม่วง ท้องผ้าเขาเป็นกรมท่า วันนี้เอ๋จะนำงานรุ่นนี้นะคะ เป็นนางเอกของวันนี้เลย เกาะเชิงดิ้น ตัวผ้าเนี่ยส่วนมากเอ๋จะเลือกเป็นแบบมีเกสรคือ สามสิบสอง ตะกอ ปกติจะเป็นแบบนี้เนาะ นะคะ วันนี้ไม่ได้นำงานแบบนี้มาให้ดู คือไม่มีดิ้นนะคะ ไม่มีดิ้น วันนี้ตั้งใจจะยกเป็นแบบมีดิ้น ซึ่งปกติ สี่พันห้าร้อย บาท สำหรับวันนี้นะคะ สามพันแปดร้อย บาท พี่ๆรับได้เลยนะ สามพันแปดร้อย บาท เป็นผ้าไหมแท้แน่นอน ทอยก สามสิบสอง ตะกอ แล้วก็เกาะเชิงดิ้นด้วย สีที่นำมาให้เลือกสรรวันนี้คือพิเศษที่สุดเลยเป็นแนวใหม่ สมัยใหม่ ทันสมัยมากขึ้น แต่ว่าถ้าสมมติพี่ๆท่านใดติดว่าอุ้ยพี่อยากได้แบบเรียบๆ ไม่ต้องทันสมัยขนาดนี้ก็แจ้งเอได้ เช่นเดียวกันตามช่องทางการติดต่อที่เอจะทิ้งเอาไว้ข้างล่างนี้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook เบอร์โทร แล้วก็มี ไลน์ ด้วยนะคะ เอขออนุญาตเริ่มต้นเลยเนาะจากผืนที่หนึ่ง ผืนที่หนึ่งเป็นผืนที่โชว์เอาไว้เลย เห็นไหมคะ สีจริงเอว่าเขาจะออกเป็นมืดกว่าในหน้าจอตอนนี้นะ เอไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปดูด้วยกันนะคะ ตัวท้องผ้าเขาเป็นกรมท่ายกตะกอด้วยเส้นไหมสีม่วง แล้วก็มีเกสรเป็นสีขาวเกาะเชิงผืนนี้พี่ดูสิคะเป็นงานดิ้นเงิน ตัวเชิงเนี่ยนอกจากจะเกาะดิ้นเงินแล้วนะ ยังมีริ้วเชิงด้วยเอกางให้ดูเนาะ ถ้าโดนโทนโทนโทน <laughs> ถ้าโดน ถ้าโดนผ้าดูไกลๆเนี่ยจะเป็นโทนม่วงนะคะ พี่ขาเป็นโทนม่วงสวยๆแบบนี้เลย เกาะเชิงดิ้นเงินทุกผืนผ้าอย่าลืมนะคะว่าเอมีหน้านางมาให้ด้วย ถ้าสมมุติว่าเกาะเชิงดิ้นเงินแล้วปกติเราจะทอมีหน้านางก็ดิ้นเงินเช่นเดียวกัน นี่คือขนาดหนึ่งคูณสองเมตรนะหนึ่งคูณสองเมตร สามพันแปดร้อย บาทพิเศษที่สุดเลยนะคะสำหรับผืนที่หนึ่งโทนม่วง ความพิเศษของเขาเมื่อมาดูใกล้ๆเนี่ยพี่ๆจะเห็นตรงนี้แหละดูลวดดูลายสวยงามที่สุดเลยหนึ่งคูณสองเมตรทับหนึ่งนะคะ โทนม่วง ต่อไปเป็นผืนที่สอง ผืนที่สองลองดูไกลๆก่อนซิว่าเอ๊ะผืนนี้บางทีพี่ๆเวลาเลือกผ้าพี่จะบอกว่าขอดูเป็นโทนสีนู้นโดนโทนสีนี้เนาะ ถ้าดูไกลๆก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลแดงแบบนี้เลยนะคะ ออกน้ำตาลน้ำตาลหนึ่งคูณสองเมตรเช่นเดียวกันผืนนี้เกาะเชิงเป็นดิ้นเงิน ลายผืนที่หนึ่งกับผืนที่สองเนี่ยลายเดียวกันนะเขาเรียกว่าลายเทพนม นะคะ พี่ๆดูนะคะ ตรงที่ยกตะกอเนี่ยเขาจะยกตะกอด้วยเส้นไหมสีน้ำตาล ตัวท้องผ้าเป็นม่วง มีเกสรสีขาว หนึ่งคูณสองเมตรนะคะ สวยมากทุกผืนเนี่ยคือแนวใหม่ทั้งนั้นเลย นะคะ แนวใหม่ทั้งนั้นเลยหนึ่งคูณสองเมตรสำหรับผืนที่สองเป็นโทนน้ำตาลแบบนี้เนาะดูไกลๆนะคะ หน้านางดิ้นเงินเช่นเดียวกัน เหล่านี้แล้วเป็นงานผ้าไหมยกดอกเนื้อพิเศษเกรดพรีเมียมของจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะพี่ขาหนึ่งคูณสองเมตร สามพันแปดร้อย บาทพิเศษที่สุดเลยจากปกติ สี่พันห้าร้อย บาทนะ พี่ๆชื่นชอบไหมนี้นะคะ ชื่นชอบไหมนี้ <laughs> ชื่นชอบผืนนี้ บอกเอได้เลยเป็นผืนที่สองนะ ทักมาได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นผืนที่สาม ผืนที่สามเป็นโทนสีเอว่าจะดูเป็นน้ำเงินนะ ม่วง <laughs> เป็นโทนสีม่วงค่ะพี่ขาผืนนี้เป็นโทนสีม่วงเกาะเชิงดิ้นเงินเช่นเดียวกันคุณย่าคุณยายท่านนี้ทำนานการทอลายนี้ที่สุดเลยอะทุกผืนที่ยกมาวันนี้รู้สึกจะเป็นลายเดียวกันทั้งนั้นเลยเป็นลายเทพนม เห็นไหมคะ ตัวท้องผ้าเนี่ยจะออกเป็นน้ำตาลแดงเนี่ยค่ะแดงเม็ดมะขามน้ำตาลแดงแบบนี้เลย ยกเกสรนะคะ ยกเกสร ยกตะกอเป็นสามสิบสองตะกอเป็นลายเทพนมเห็นไหมคะ ยกด้วยเส้นไหมตรงนี้เป็นโทนสีน้ำเงินนะพี่น้ำเงินน้ำเงินม่วงๆหนึ่งคูณสองเมตรนะคะสำหรับ สามพันแปดร้อย บาทจากราคาพิเศษ ราคาปกติ สี่พันห้าร้อย บาท เหล่านี้แล้วทอยากนะ สามสิบสอง ตะกออย่างเดียวไม่พอมีเกสรแล้วเกาะเชิงดิ้นด้วย หน้านางเขาก็เป็นหน้านางดิ้นเงิน เห็นไหมคะ ดูเนื้อสวยเหลือบเงาเป็นประกายนุ่มพริ้วทิ้งตัวและมีน้ำหนักแบบนี้พี่ๆหาใส่กับเสื้อเป็นผ้าลูกไม้ก็ได้ เสื้อผ้าไหมแก้วก็ได้ หรือว่าเสื้อผ้าชีฟองโทนสีนวลนวลตาสีน้ำตาล น้ำตาลเนื้อน้ำตาลนูดนะคะ ต่อไปเป็นผืนต่อมาเป็นหมายเลขสี่ สวยเช่นเดียวกันวันนี้เอยกลายเดียวกันมาให้ดูเลยนะ เป็นงานแนวใหม่นะคะ เป็นงานแนวใหม่ผืนนี้ยกตะกอสามสิบสองตะกอลายเทพนม นะคะ ตัวเส้นไหมที่ใช้ยกตะกอเป็นโทนสีเทา เกสรสีขาว ท้องผ้าเป็นทองนะคะ เป็นน้ำตาลทอง หนึ่งคูณสองเมตร ริ้วเชิงสวยงามละออคลังหนังมากพี่ขาหมายเลขสี่ หนึ่งคูณสองเมตร สามพันแปดร้อย บาทจากปกติ สี่พันห้าร้อย บาท ดูหน้านางผืนนี้กัน หน้านางก็คงยกตะกอเป็นดิ้นเช่นเดียวกันนะคะ ดิ้นเงินผืนที่สี่ ต่อไปเป็นผืนที่ห้า โยนผ้า <laughs> ถ้าสมมุติว่าพี่แบบตัดสินใจเลือกสรรไม่ถูกเนาะ ทักเอเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าจะทักไลน์นะ เป็นไลน์นะคะ ไลน์กดตรงค้นหาแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ แอด มีแอดด้วยนะคะ แอดเอกอนันต์ไทยซิลนะคะ เอจะทิ้งคำที่สะกดถูกต้องไว้ข้างล่างนี้ให้เลย ทักไลน์ได้ ทักแฟนเพจ Facebook ได้เนาะ แล้วเอก็จะได้ถ่ายรูปเพิ่มเติม เทียบสีให้พี่ๆดูว่าชอบเป็นโทนสีไหนเนาะ ผืนนี้เขาไม่เหมือนผืนตะกี้นะ ตอนแรกเอกคิดว่าเหมือนกัน ให้ดูใกล้ๆ เกือบจะไม่เอามาแล้ว เห็นไหมคะ สีเหมือนกันเลย สีใกล้กัน สีเหมือนกันนะคะ สีเหมือนกัน สีใกล้กัน แต่ว่าตัวนี้เขาเกาะเชิงเป็นดิ้นทอง สามสิบสอง ตะกอลายเทพนม เกาะเชิงดิ้นทอง นอกจากเกาะเชิงดิ้นทองแล้วนะ ตัวดิ้นตัวเชิงข้างล่างเนี่ย เราขึ้นทางยืนมีริ้วเชิง สวยงามแบบนี้เลย เวลาพี่ๆนุ่งเนี่ยเขาจะมีมิติ ถ้าพี่ๆไม่นุ่งจับหน้านางอ่ะ ไม่ตัดเป็นถุงสำเร็จที่มีหน้านางอะค่ะ ก็สามารถตัดเป็นผ้าถุงป้ายได้ แล้วก็บอกช่างว่าให้เอาส่วนของหน้านางตรงเนี้ย มาตัดมาต่อแล้วก็จะเป็นส่วนของป้ายที่พับเอาไว้ผืนนี้สีสวยเนอะพี่โน้ตดิ้นทองสวยโดดเด่นเป็นสง่ามากๆเลยสามสิบสองตะกอลายเทพนม หนึ่งคูณสองเมตรนะคะหนึ่งคูณสองเมตรโทนสีเป็นแบบนี้เลยชื่นชอบถูกใจหมายเลขห้านะคะต่อไปเป็นหมายเลขหกมาดูดิ้นทองกันอีกหนึ่งผืน ดิ้นทองมีอีกสองผืน โทนสีสวยเนาะพี่เห็นไหมคะความว่าท้องผ้าเขาเป็นสีหนึ่งแล้วก็ตัวที่เราใช้ยกตะกอเนี่ยเส้นไหมตรงนี้เป็นอีกสีหนึ่งเราใช้โทนสีตัดผ้าเป็นแนวสมัยใหม่ผืนนี้โทนผ้านะคะท้องผ้าเป็นเทาเข้มเส้นไหมที่ใช้ยกเป็นชมพูเกสรเป็นสีขาวหนึ่งคูณสองเมตรเกาะเชิงดิ้นทอง วันนี้ลายเทพนมหมดเลยดูสิคะโทนสีผ้าผืนนี้ออกเป็นกะปิเนาะพี่เนาะดูไกลๆหนึ่งคูณสองเมตรหน้านางก็เป็นหน้านางดิ้นทองผืนนี้สีสวย สามพันแปดร้อย บาทหมดทุกผืนเลยนะพี่ค่ะวันนี้นี่งานพิเศษที่สุดนะคะฟืมพิเศษคนทอเนี่ยคือช่างทอมืออาชีพเลย ลายเทพนมเป็นลายมงคลด้วยอีกต่างหากแล้วเติมแต้มยกตะกอมีเกสรสามสิบสองตะกอหนึ่งคูณสองเมตรพี่ๆค่ะชื่นชอบผืนนี้ทักมาได้เลยหมายเลขหกเนาะ ถ้าเอพูดหมายเลขผิดเนี่ยเอต้องขอประทานโทษด้วยนะคะแคปหน้าจอทักมาได้เลย หรือว่าโทรเข้ามาก็ได้ว่าสีนี้สีนี้พี่ขอดูหน่อยอุ้ยผืนนี้สีสวยมาก ท้องผ้าเป็นม่วงตัวที่ยกเป็นเทาเห็นไหมคะตัวที่ยกเป็นเทาลายเทพนมชัดเจน ไม่มียกตะกอผิดนะคะเอดูมาให้แล้วมีเกสรสีขาวเกาะเชิงดิ้นทองดูสิคะอาราอารามมากๆเลยอะเหมาะมากๆเลยพี่ค่ะมีเสื้อสีลูกสีแบบเสื้อผ้าไหมแก้วเสื้อลูกไม้สีเนื้อเนื้อสีนูนๆหน่อยเนี่ยใช้ได้เลยนะคะใช้ได้เลยเกาะเชิงดิ้นเงินตัวดิ้นนะคะตัวริ้วเชิงอะค่ะตัวดิ้นตรงเชิงเนี่ย สีสันตัดนะคะเวลาพี่ๆนุ่งเนี่ยจะมีมิติแล้วมีความมีความระยิบระยับมีความตัดมีมิติอยู่ในท้องผ้าหมายเลขเจ็ดหมายเลขแปดจะเป็นฟ้าบ้าง ฟ้าน้ำทะเลตัดอยู่บนท้องผ้าสีเขียวงามขนาดหนักปีนี้ช่างทอผ้าช่างตัดผ้าช่างตัดเสื้อบอกว่าสีเขียวมาแรงนะคะสีเขียวมาแรงเพราะว่าเป็นปีขานเขาบอกให้เอ๋ฟังเนาะถ้าพี่ๆชื่นชอบถูกใจพี่ขาเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ไทยรับสีเขียวผืนนี้ไว้เลยโทนผ้างามมากเห็นไหมคะ ดิ้นเป็นสีอะไรผืนนี้เกาะเชิงเป็นดิ้นเงินหนึ่งคูณสองเมตร สามพันแปดร้อย บาทจากราคาพิเศษนะคะราคาพิเศษแล้วนะ สามพันแปดร้อย บาท ราคาปกติ สี่พันห้าร้อย บาทเรานี้แล้วเอจัดส่งฟรีพี่ๆเชื่อใจเอได้นะคะทุกผืนผ้าเป็นงานทอไหมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะจากร้านผ้าไหมเอกอนันต์ไหมไทยผ้าไหมสุรินทร์เนาะเรามีหน้าร้านชัดเจนตั้งอยู่ในตัวเมืองสุรินทร์นะคะขอบคุณพี่ๆมากๆเลยช่วงเทศกาลก็มีแวะเวียนพูดคุยทักทายถามไถ่ อย่างวันนี้เนี่ยมีมาจากจังหวัดฉะเชิงเทราเนาะพี่เนาะพนมสารคามยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านนะคะพื้นต่อไปจำไม่ได้แล้วอ่ะหมายเลขแปดแล้วกันโทนสีม่วง ท้องผ้าสีเทาๆกลมๆยกด้วยเส้นไหมสีม่วงสวยๆมีเกสรสีขาวงามๆเกาะเชิงเป็นดิ้นทองดูเชิงใกล้ๆช้าๆชัดๆให้พี่ๆดู หนึ่งคูณสองเมตรนะคะหนึ่งคูณสองเมตร หน้านางก็เป็นดิ้นทองริ้วเชิงสวยงามชัดเจนโทนม่วงสวยมากปีนี้โทนม่วงได้ใช้นะคะ ช่างตัดเสื้อบอกอีกเช่นเดียวกันเราเนี่ยเวลาเราดูเทรนผ้าไหมเราก็จะดูจากช่างตัดเสื้อแล้วก็พี่ๆข้าราชการนี่แหละที่เขามาหาผ้านะคะเขามาหาผ้าเขาก็จะบอกว่า เตรียมสีนี้ไว้นะได้ใช้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะพื้นต่อมา สีตัดอย่างแรงท้องผ้าม่วง นะคะท้องผ้าม่วงยกด้วยเส้นไหมสีฟ้าฟ้าเป็นฟ้าสดฟ้าน้ำทะเลอย่างนี้เลยเนาะเกสรสีขาวเกาะเชิงเป็นดิ้นทองนะคะหนึ่งคูณสองเมตรพี่ขาพี่พี่ดูเชิงใกล้ๆให้ดูซูม ดูสิคะดูความสวยเหลือบเงาเป็นประกายนุ่มพริ้วทิ้งตัวและมีน้ำหนักแบบนี้พี่ๆส่วนมากก็เอาไปตัดเป็นถุงสำเร็จนะ หนึ่งคูณสองเมตรหน้านางก็เป็นดิ้นทองหน้านางอยู่บนท้องผ้าสีม่วงตามสีของท้องผ้าเลยเนอะเอกขยับให้พี่ดูความเหลือบเงาสวยงามของเส้นไหมจังหวัดสุรินทร์ดู เห็นไหมคะ สวยเหลือบเงาเป็นประกายนุ่มพริ้วทิ้งตัวและมีน้ำหนักผืนต่อมาเป็นม่วงผืนนี้มีความพิเศษกว่าผืนอื่นนะไม่มีเกสรสามสิบสองตะกอผืนนี้ยี่สิบแปดตะกอไม่มีเกสรแต่ว่าสีเขาสวยมาก ผืนนี้เพิ่งทอเพิ่งตัดมาจากกี่เลยเอ๋ยังไม่ได้อบอาบน้ำยานะคะสีเขาสวยอย่างนี้เลยอ่ะพี่ เห็นไหมคะ ตัวท้องผ้าเนี่ยจะออกเป็นแบบแดงๆหน่อยนะคะแดงๆหน่อยแล้วตัวเส้นไหมจะเป็นโทนม่วง ลายยกตะกอสวยแปลกตามากๆยังคงเกาะเชิง เป็นดิ้นทองหนึ่งคูณสองเมตร สามพันแปดร้อย บาทเช่นเดียวกันผืนนี้ลดให้ได้ไหม อุ้ยสวยมากพี่ขามีหน้านางมาให้สองฝั่งด้วยอ่ะ แถมหน้านางมาให้ด้วยเห็นไหมคะหน้านางด้านนี้แล้วก็หน้านางด้านนี้รับได้เลยพี่ๆได้หน้านางนะเอาไปตัดเป็นชุดแสกเนี่ยได้หน้านางเอาไปตกไปแต่งเยอะแยะมากมายเลย ดินสีสวยนะคะผืนนี้ สามพันแปดร้อย บาทเช่นเดียวกันลายยกตะกอลายใหม่นะคะไม่เคยเห็นลายนี้เลย เลยหยิบมาให้ดูเนาะสำหรับผืนนี้ก่อนจะส่งก็อบอาบน้ำยาให้ด้วยอีกเช่นเดียวกันทุกผืนผ้าเนี่ยก่อนที่เราจะจัดส่งเราจะทำการแบบว่าอบอาบน้ำยาให้พี่ๆเรียบร้อยเบ็ดเสร็จเลยพี่ๆได้รับไปเอาให้ช่างตัดได้เลยหรือว่าพี่ท่านใดถนัดนุ่งสดนุ่งสดได้เลยร้อนมากๆเลยอ่ะเข้าสู่เทศกาลหน้าร้อนแล้วเนาะเดือนเมษายน อีกสองผืน ตะกี้เนี่ยเป็นงานที่ตั้งใจจะยกวันนี้คือเกาะเชิงดิ้นแล้วมีเกสรแต่ว่าสองผืนนี้ก็จะเป็นงานรุ่นที่เอต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วแหละที่บอกว่าหนึ่งคูณสองเมตรนะคะสองผืนนี้เป็นแบบไม่มีเกสรแต่ว่าลายแบบนี้พี่ดูสีก่อนดูลายก่อนอย่างนี้ส่วนมากแล้วนะถ้ามาที่สุรินทร์แล้วบอกว่าหาผ้าไหมยกดอกบ้านไร่ จะเรียกกันว่าบ้านไร่นะคะส่วนผืนนี้เห็นไหมคะเป็นผ้าไหมยกดอกหนึ่งคูณสองเมตรมีเกสรสามสิบสองตะกอแต่ว่าไม่ได้เกาะเชิงแต่สีเขาสวยเลยต้องนำมายกติดไม้ติดมือกลับมาบ้านด้วย มาให้พี่ๆดู โทนเขาจะเป็นแดงแดงแบบแดงก่ำๆหน่อยแดงมืดๆหน่อยไม่สดมากนะคะ ถ้าพี่ๆชอบสดมากนะ ดูที่เพจ Facebook ได้เลยวันนี้เอ๋ลงแดงไปสวยทั้งนั้นสดทั้งนั้นงามทั้งนั้น ผืนนี้ สามสิบสอง ตะกอไม่ได้เกาะเชิงดิ้นนะคะ พิเศษที่สุดตามเดิมเลย สองพันแปดร้อย บาท รับได้เลย ถ้าสมมุติว่าสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมเพิ่มดิ้นอะทอเหมือนเดิมเลยอะกรรมวิธีเดิมเลยอะทำไมแพงกว่าขนาดนั้น คือความเกาะเชิงดิ้นน่ะเขาจะเพิ่มกรรมวิธีแล้วก็ช้าลงนะคะ ช้ากว่าการทอปกติใช้เวลานานมากๆกว่าสมมุติว่าผ้าหนึ่งคูณสองเมตรแบบนี้เขาทอกันหนึ่งเดือน อันนี้สมมุติเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเกาะเชิงดิ้นนะพี่จะใช้เวลาเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นสองเดือนอย่างนี้เลย มันจะผ่านกรรมวิธีที่เยอะแยะมากมายกว่า ผืนนี้โทนสีแบบนี้นะคะหนึ่งคูณสองเมตรมีหน้านาง เป็นโทนสีแดง แดงมืดๆหน่อยแดงแบบชมพู่มะเหมี่ยวมืดๆมีเกสรผืนนี้ลายสวยเอเลยตั้งใจหยิบยกมาให้พี่ๆดูตัวเกสรเขานะคะ เป็นโทนสีเหลือง นะคะ ตัวเกสรเป็นเหลืองหนึ่งคูณสองเมตรผืนนี้ สองพันแปดร้อย บาทนะ ต่อไปผืนสุดท้ายที่เราเรียกกันว่าบ้านไร่เผื่อพี่ๆท่านใดมาเที่ยวสุรินทร์แล้วผ้าชอบผ้าแนวนี้จะไม่ค่อยเห็นนะ จะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยมี ทำไมเรียกกันว่าบ้านไร่เอกลักษณ์ของงานผ้าไหมยกดอกนะคะ แล้วก็เรียกกันติดปากว่าบ้านไร่คือแบบนี้ พี่ดูเขียว เขียวนี้สวยมากเลยนะ แล้วลายเขาเป็นลายแนวนอน สลับลายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะขยับไปให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลย มีหน้านางไหมมาดูกัน ผืนนี้บ้านไร่ บ้านไร่ผืนนี้ลายสวยนะคะ บ้านไร่ผืนนี้ลายสวยหนึ่งคูณสองเมตร ขออนุญาตแจ้งว่าไม่มีหน้านางเอพิเศษที่สุดให้พี่ๆเลย สองพันห้าร้อย บาทสำหรับบ้านไร่ผืนนี้เป็นผืนสุดท้ายแบบนี้นะคะ ที่เราเรียกกันว่าบ้านไร่มา มาดูกันใกล้ๆว่าลายบ้านไร่เป็นอย่างไร ลายบ้านไร่เนี่ยจะเป็นลายในแนวนอน เรียกติดปากแต่ว่าแต่ละผืนก็จะไม่ได้ทอแบบนี้นะ ทอลายอื่นสลับสลับไปเรื่อยๆนะคะ ดูบนสุดของลาย เนี่ยค่ะด้านบนนะคะ ลายด้านบนแล้วปุ๊บเขาก็สลับสลับลายมาแบบนี้นะคะ สลับลายมาแบบนี้ สลับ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 ตรงเชิง มีเชิงชัดเจนที่พี่ไม่งงนะคะ เวลาได้รับผ้าไป เอ๊ะด้านไหนหัวได้ไหนได้ไหนด้านไหน ด้านไหนหัวด้านไหนท้ายเนี่ย ตรงปลายผ้าตรงด้านล่างเนี่ยค่ะ จะมีเชิงชัดเจนแบบนี้ นะคะผืนนี้ก็ยากย่างตรงขึ้นทางยืนเนี่ยไม่ใช่สีเดียว ทางยืนเขามีหลายสี ตามริ้วเขาเลยนะคะหนึ่งคูณสองเมตรเช่นเดียวกันบ้านไร่ผืนนี้เอขออนุญาตลดให้พิเศษที่สุดเลย สองพันห้าร้อย บาทอบอาบน้ำยาแล้วเรียบร้อยปีนี้อย่าลืมปีขานเขาบอกว่าถูกโฉลกกับเขียว แล้วผืนนี้เป็นเขียวที่ไม่ว่าจะเป็นผิวสองสี ผิวแทนหน่อย ผิวขาวหน่อยใส่ได้ทั้งนั้นเลย พี่ดูโทนสีสิคะ ถ้าชอบ เนี่ยถ้าไม่กล้าใส่สีเขียวใส่เขียวผืนนี้ได้เลย ยังคงใส่กับเสื้อผ้าไหมแก้วเสื้อผ้าลูกไม้โทนสีนุ่นนุ่นนวลนวลเนื้อเนื้อได้นะคะ สวยเนาะเขียวงามหนึ่งคูณสองเมตรเชียร์หนักมากเลยพี่ขาเป็นผืนสุดท้ายแล้วบอกว่าบ้านไร่สีเขียว จัดมาเลย เอมี่สองผืนนะเนี่ยทอยาวมาสี่เมตร สองพันห้าร้อย บาทพิเศษที่สุดแล้วจัดส่งฟรีด้วยนะคะมาวันนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะเป็นผ้าไหมยกดอกหนึ่งคูณสองเมตรเกาะเชิงดิ้นนะคะเดี๋ยววันต่อต่อไปเอจะยกเป็นงานผ้าไหมยกดอกที่ประเภทที่หนึ่งอะเนาะที่มีผ้าพื้นด้วยพี่ๆสนใจเป็นโทนสีอะไรก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะแจ้งเข้ามาได้เลยหรือว่าใครอยากดูอะไรเป็นพิเศษที่สุดอ๋อแล้วก็ที่ร้านเนี่ยก็มีผ้าพื้นเรียบด้วยนะสีที่เราจะต้องมีติดตู้กันเนี่ยสีแดง เหลือง แล้วก็ฟ้าแล้วก็ครีมแล้วก็เหลืองทองอะไรประมาณนี้มีหมดเลยทักเข้ามาได้เลยวันนี้พูดจาตะกุกตะกักไปนิดหน่อยยังไม่หายป่วยสนิทต้องขอประทานโทษด้วยนะคะพบกันใหม่เนาะในคลิปถัดไปอย่าลืมนะคะเอ๋ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วย
กดสับตะไคร้
หรือว่ากดติดตามที่ช่องแฟนเพจ Facebook เนาะเอกอนันต์ไหมไทยผ้าไหมสุรินทร์หรือว่าพี่ๆจะโทรมาก็ได้นะคะศูนย์ สี่ สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งหรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้เดี๋ยวจะพิมพ์ให้ตรงนี้นะคะแล้วก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างด้วยสำหรับวันนี้ถูกใจชื่นชอบเอ๋ฝากกดถูกใจกดแชร์ให้เอ๋นิดหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะพบบ๊ายบายพูดผิดสวัสดีค่ะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ